การปฏิบัตินั้นจะต้องมีในเรื่องของทั้ง ความรู้ที่จะได้รับ ที่เขาเรียกว่าปริยัติ ส่วนปฏิบัตินั่นก็คือประสบการณ์โดยตรงที่เรา ทุ่มเทเวลาให้กับ การนั่งสมาธิการเดินจงกรม อันนี้ก็ขอให้ออกจากสมาธิ จะลืมตาก็ได้จะนั่งตานั่งหลับตาก็ได้ แต่ให้ตั้งใจฟัง วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก ชาวพุทธเราก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ ก็ถือว่าเป็นวันของพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นวันที่ตรงกับ วันประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เป็น บุคคลผู้ สร้างคุณประโยชน์อเนกอนันต์ให้กับมนุษยชาติ ตั้งแต่ สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้ว แต่จากการที่พระองค์ ประสูติใน ราชสกุล จึงมีศักยภาพ เป็นที่เกรงขามของ บุคคลทั่วไป สิ่งหนึ่งที่พระองค์ได้สร้างคุณูปการขึ้นมาก็คือการทุ่มเทชีวิตของพระองค์ ด้วยการเสียสละ เสียเสียสละโดยการหลีกเล้นออกมา อยู่ในเพศของบรรพชิต ต้องอดมื้อกินมื้อ ต้องอยู่ใต้ต้นไม้ ยุงเหลือบลิ้นไหลก็ไต่ตอม ถ้าเราไปอยู่ใต้ต้นไม้ตอนหัวค่ำสัก ครึ่งชั่วโมงเราก็จะรู้ว่าความทุกข์ทรมานมีมากน้อยแค่ไหน จึงได้เล่าจึงเป็นแรงจูงใจ ให้กับเจ้าชายสิทธัตถะต้องสละ ครอบครัวสละเรือนของตัวเอง สละราชสมบัติของ พระราชบิดา ซึ่งตนเองเป็นราชทายาทที่มีโอกาส สืบราชสมบัติสืบต่อจากพระราชบิดา ถ้าไม่ใช่ อุดมคติ หรือว่าทัศนคติ หรือว่าอุดมการณ์ ก็คงไม่มี เหตุการณ์ที่ พระองค์ต้อง หลีกออกจากพระราชวัง แต่ด้วยจุดมุ่งหมายสูงสุด ที่ปรารถนาจะให้ มนุษยชาตินั้น ได้พ้นจากความทุกข์ และพระองค์ก็เชื่อมั่นว่าจะต้องมีหนทางแห่ง การหลุดพ้นจากความทุกข์ ในสมัยพุทธกาลหรือสมัยปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใด เชื้อชาติใดภาษาใด ความทุกข์ย่อมมี เช่นเดียวกันหมด เพียงแต่ว่ารูปแบบของความทุกข์อาจจะแตกต่างกันไป ตามแต่ละบุคคลหรือว่าตามแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ทุกคนก็ตกอยู่ในอำนาจของความทุกข์ ที่เราเรียกว่าพยามาร ทุกข์ของสังขาร สังขารในที่นี้ก็คือ ร่างกาย ความทรุดโทรมของร่างกาย ความเจ็บป่วยของร่างกาย ความแก่ชราของร่างกาย ความปรารถนาสิ่ง ที่ต้องการแต่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ สิ่งที่ไม่ต้องการกลับได้ ความทุกข์ร้อยแปดพันเก้า ความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก ทั้งโดยปัจจุบันทันด่วน และทั้งที่รู้ว่าจะต้องเป็นไปในอนาคต ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ที่ครอบงำมนุษย์ทุกทุกคน สัตว์ทุกตัว ทีนี้เราก็มาระลึกถึงวัน แห่งพระพุทธเจ้า ก็คือวันวิสาขบูชา คราวนี้วันวิสาขบูชานั้น เราก็ทราบดีว่าเป็นวันประสูติ ของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งต่อมาเป็นพระพุทธเจ้า แต่การประสูตินั้น ก็เป็นการเกิดอย่างหนึ่ง แต่การเกิด ทางด้านจิตใจก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าตรัสรู้ ตรัสรู้ก็คือการเกิด แต่เป็นการเกิดทางปัญญา ซึ่งเป็นการเกิด ที่ทำให้เกิด บุคคลที่เป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นวันนี้ก็จึงเป็นวัน แห่งการเกิด ทั้งเกิดทางร่างกายแล้วก็เกิดทางปัญญา เมื่อเกิดทางปัญญา ย่อมมีการดับไปของอวิชชา อวิชชาความไม่รู้ ของผู้ที่ตรัสรู้คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ ดับสิ้นไป ความไม่รู้ได้ดับสิ้นไป เรียกว่า กิเลสก็หมดสิ้นไป จึงเกิดนิพพานขึ้นมาในวันนี้ด้วยซ้ำ ในขณะที่ตรัสรู้ ก็เกิดนิพพานขึ้นมา นิพพานเราอาจจะตีความหมาย โดยทั่วไปว่าก็คือการ สิ้นพระชนม์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่นิพพานก็คือการดับกิเลส โดยสิ้นเชิง ก็เป็นความหมายอีกในหนึ่ง ดังนั้น แนวคิดในเรื่องของการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานโดยพื้นฐาน ที่เรารับรู้กันมา ก็คือวันเกิดของเจ้าชายสิทธัตถะการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า การนิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งประชุมรวมมาอยู่ในวันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก และก็ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์ จะคิดแบบ ปุคลาธิฐานก็ได้ ว่าบังเอิญเป็นความมหัศจรรย์ของ มนุษย์พิเศษ บุคคลหนึ่งซึ่งไม่มีใคร ในโลกนี้จะมีอีกแล้วก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมไม่แปลกอะไรที่จะมาเกิด มาตรัสรู้แล้วมาปรินิพพานในวันเดียวกัน แต่ถ้าเราพิจารณาในแนวของธรรมาธิฐาน การประสูติ ก็คือการเกิด ขึ้นของปัญญา การตรัสรู้ก็คือการ ดับสิ้นไปหรือว่านิพพาน ดังนั้น ธรรมาธิษฐานก็เป็นอีก สิ่งหนึ่งที่เรา จะต้องรับรู้ด้วยซ้ำ เพราะว่าเป็นทางแห่งปัญญา การพิจารณาด้วยปัญญา ที่แท้จริง พระพุทธศาสนา ย้ำ เตือนให้เราชาวพุทธว่า จะต้องมีปัญญา เป็นศาสนาแห่งปัญญา แต่ปัจจุบันชาวพุทธที่เรียกว่าชาวพุทธ กลายเป็นคนที่ขาดปัญญาซะโดยมาก บกพร่องทางปัญญาโดยมาก กลายเป็นผู้ที่หลงงมงายยึดติด ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แม้กระทั่งสิ่งที่นอกศาสนาก็เอามาปน ปนจนเรา ไม่สามารถที่จะแยกแยะ อะไรเป็นพุทธอะไรเป็นของศาสนาอื่น แล้วในอนาคตข้างหน้าลูกหลานของเรา จะรู้ได้อย่างไร ว่าพุทธแท้ หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงคืออะไร สำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ เรามาระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า